กิจกรร
สร้างสรรค์
มสร้างสรรค์พร้อมกันนะคะ เมื่อวานเด็กๆไม่ได้มาเรียน เพราะว่าเด็กอยู่กลุ่ม B นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนให้เด็กกลุ่ม B อีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อวานกลุ่ม A มาเรียนใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ กลุ่ม A มาเรียนนะคะ ก่อนที่จะเรียนเด็กๆมาร้องเพลงนี้ให้คุณครูฟังซิ เมื่อกี้ได้ร้องไปแล้ว เพลงสร้างสรรค์อ่ะ เพลงหนอนผีเสื้อพร้อมกันต้มต้มต้มเตี้ยมเตี้ยมเนี่ยลูกอ่ะ 1 2 3 ต้มตวมเตียมเตียม
ตัว เตียม ออกมาจากไข่
เจ้าหนอนตัวใหญ่
เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะ
ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้าหนอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบเก่งมากเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงเด็กหญิงชัดกว่าเด็กชายนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่ากิจกรรมแรกที่เราจะเรียนเป็นกิจกรรมอะไรนะ เป็นเรื่องอะไร แต่ก่อนที่จะเรียนเด็กๆจำข้อตกลงของเราได้ไหมคะ ว่ายังไงนะ ข้อตกลงกิจกรรมสร้างสรรค์ว่าอะไรข้อที่1ให้เด็กเลือกปฏิบัติกิจกรรมคนละ
หนึ่ง
กี่อย่างคะ
หนึ่ง
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งอัน
หนึ่งอย่างนะคะ แล้วข้อที่2เด็กๆรู้จักการรอคอยอุปกรณ์ แบ่ง
ปัน
ปันเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วข้อที่3ว่ายังไงนะลูก ข้อที่3เมื่อเด็กทำงานเสร็จแล้วเก็บเก้าอี้เข้าที่นำผลงานของเด็กๆมา
ไม่อยากส่ง เล่าเรื่อง
อะไรนะคะมาเล่าให้คุณครูฟัง
มาเล่า
ให้คุณครูตรวจให้ ใช่ไหมคะ แล้วข้อที่4เด็กนำผลงานของตัวเองไปไว้ไหนนะ เอาไปเก็บไว้ตรงหน้าห้องใช่ไหมคะ เอาไปห้อยไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วข้อสุดท้าย ว่าไงนะข้อที่5เด็กไปเก็บอุปกรณ์ ใช่ไหมคะ ที่ตัวเองทำเข้าที่ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเด็กก็กลับเข้ามา
ใน
ในห้องนะคะ แล้วเลือกอะไรคะ ของเล่นมานั่งเล่นใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เด็กๆเล่นด้วยกันได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเล่นของใครของมันนะคะ เสร็จแล้วถ้าได้ยินสัญญาณ อะไรคะ สัญญาณอะไรนะ
เก็บ
คุณครูเคาะแทมเบอรีน1ครั้งให้เด็กก็เก็บเข้าที่แล้วกลับไปนั่ง ที่ของตนเองเก็บเลย เรามาดูกิจกรรมแรกนะคะที่เราจะเรียนนะคะคือ อะไรนะลูกอันเนี้ย หน่วยผีเสื้อคุณครูให้เด็กๆนะคะวาดภาพตามจินตนาการนะคะตามจินตนาการนะคะหน่วยผีเสื้อเด็กก็ต้องวาดภาพอะไรนะผีเสื้อซึ่งคุณครูเตรียมไว้ให้แล้วคุณครูจะเอาคนที่เรียบร้อยที่สุด ออกมานะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วมาดูนะคะคุณครูเนี่ยคุณครูเตรียมไว้แล้วดูนะ ว่าเด็กๆจะทำอะไร นะคะ ดูนะคะเอาคนที่เรียบร้อย เอาอะไรบ้าง เด็กดูนะ ใครอยากเป็นคนเก่งคะ เติมเต็มยกมือก่อนนะคะเติมเต็มมาวาดให้เพื่อนๆดูสิลูก ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อวาดให้เพื่อนๆดู เติมเต็มหันไป มายืนวาดเลยลูก จะเอามา2คนเอาคนเรียบร้อยอีก1คนนะคะ ลองดูซิเป็นยังไงบ้างลูกค่ะทำ ตอนนี้เติมเต็มเริ่มเป็นปีกแล้วนะคะปีกผีเสื้อแล้วนะคะ เป็นผีเสื้อ ให้เหมือนของคุณครูนะ ได้ไหมเร็วๆลูก ไวๆลูก ดูซิใครเรียบร้อยที่สุดเดี๋ยวจะเอาออกมาหนึ่งคนไหนใครอยากออกมาคะ อันติดยกก่อนนะคะเดี๋ยวอันติดมันเดี๋ยวรอก่อนอันติดรอก่อนนะคะ เติมเต็ม พอเติมเต็มกลับไป ปรบมือให้เติมเต็มหน่อยนะคะเติมเต็มวาด ผีเสื้อใช่ไหมคะแต่ยังไม่สำเร็จนะคะเดี๋ยวให้อันติดมาต่อนะคะอันติดมาวาดต่อนะคะผีเสื้อมี อะไรมั่ง ใช้สีแดงด้วยก็ได้ลูก สีแดงต่อเติม ใส่หนวดมันด้วย ดูซิใส่ตรงนี้ด้วยนะลูกเห็นไหมตรงหนวดมันเอาหนวดมันเอาไว้ได้ ตัวไหนอีกตัวไหนอีกคะ เอาแล้ว เด็กๆตั้งใจดูนะว่าอันติสจะวาดออกมา ไปนั่งปรบมือให้อันติสหน่อยค่ะลูกเก่งมากเลยนะคะเห็นไหมระหว่างเติมเต็มกับอันติสวาดใช่ไหมคะเติมเต็มวาดตัวผีเสื้อ แล้วอันติสมาต่ออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ ปีกแล้วก็ใส่ หนวดผีเสื้อโค้งๆออกมาใช่ไหมคะเนี่ยใส่ปีกผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อออกมาเป็นรูปผีเสื้อแสนสวยแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือ ปีกผีเสื้อนะคะเติม ผีเสื้อเข้าไป อย่างนี้ทำได้ไหมคะเด็กๆทำได้ไหม เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
เด็กชายไม่ได้ยินเสียงเลยทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
เก่งมากเลยนะคะอันนี้คือกิจกรรมแรกคือวาดภาพระบายสี ตามจินตนาการแต่ให้เด็กๆสอดคล้องกับหน่วยด้วยใช่ไหมคะเพราะเราเรียนหน่วยอะไรนะ เพื่อนน้อย
ปีกสวย
ใช่ค่ะเพื่อนน้อยปีกสวยนะคะ กิจกรรมต่อไป เพราะว่าเด็กมีไม่เรียบร้อยอยู่1คน2คนน่ะคุณครูจะไม่ให้ออกมาสาธิตละ นะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมต่อเติมภาพนะคะเนี่ยซึ่งภาพที่คุณครูเตรียมมาให้เด็กๆจะเป็นภาพนี้นะคะจะเป็นภาพนี้ นะคะเป็นผีเสื้อแต่มันยังไม่ครบ คุณครูจะให้เด็กต่อเติมแล้วระบายสีภาพทำได้ไหมคะ
ทำได้ ค่ะ
กิจกรรมนี้คุณครูจะไม่ให้ออกมาสาธิตแล้วนะเด็กๆเพราะว่าเด็กไม่เรียบร้อยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเวลาคุณครูระบายสีเนี่ยครูต่อเติมมีผึ้งน้อยใช่ไหมคะมีผึ้งน้อยขึ้นมามีดอกไม้เนี่ยมีเนี่ยเห็นไหมคะคุณครูระบายสีเด็กๆก็ต้องระบายสีให้สวยแบบ คุณครู อันนี้คือต่อเติมภาพนะคะต่อเติมภาพและระบายสีให้สวยงามผ่านไหมคะลูก ผ่านไม่ผ่านคะ
ผ่านค่ะ
เก่งมากเลยนะคะกิจกรรมต่อไป จะเป็นอะไรดีนะ กิจกรรมอะไรนะ เป็นวาดภาพแล้วเป็นต่อเติมแล้วเป็นอะไรนะลูก
สีน้ำมัน
เป็นอะไรคะ
สีน้ำมัน
ดินน้ำมันเก่งมากเลยดินน้ำมันถ้าเด็กๆทำเด็กๆก็ต้อง ให้สอดคล้องกับหน่วยด้วยนะคะหน่วยนี้ผีเสื้อเด็กๆก็ต้องปั้นตัวหนอนปั้นผีเสื้อใช่ไหมคะซึ่งดินน้ำมันคุณครูจะเตรียมใส่กล่องอย่างเงี้ยเป็นของใครของมันแล้วมีสัญลักษณ์ติดด้วยให้หยิบของ ตัวเองมา ไปหยิบของเพื่อนได้ไหมคะไม่ได้คุณตัวอย่างที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆดูคือ อะไรคะ คุณครูปั้นตัวหนอนง่ายไหมลูกตัวหนอนเนี่ยง่ายไหมคะ ง่ายไหนใครทำได้ยกมือ เก่งมากเลยนะคะผ่านไหมคะดินน้ำมัน
ผ่าน
ใครปั้นใครทำเสร็จแล้วปั้นเสร็จแล้วต้องเอามาส่งคุณครูบันทึกใช่ไหมคะ แล้วมาเล่าให้คุณครูฟังใช่ไหมคะ ผ่านเก่งมากนะคะเดี๋ยวใครเรียบร้อยคุณครูจะให้มาทำนะทีนี้กิจกรรมต่อไป จะเป็นอะไรนะ
สีน้ำ
เป็นอะไรนะคะ
สีน้ำ
สีน้ำสีน้ำซึ่งคุณครูให้เด็กๆวันนี้เราจะมาพิมพ์ภาพ นะคะจากมือ แล้วให้เด็กๆต่อเติมนะคะเป็นอะไรคะ
ผีเสื้อ
เป็นอะไรคะ
เป็นเสื้อ
ผีเสื้อ กิจกรรมนี้คุณครูจะให้เพื่อนออกมาสาธิตให้ดู เอาคนที่เรียบร้อยที่สุดครูอุ้ยคอยดูนะ เอาที่เรียบร้อยที่สุดมานะคะเนี่ยกิจกรรมเนี้ยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ เอาดูซินั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูขอปูผ้ายางแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวโต๊ะเลอะนะคะลูก เอาผ้ายางมาปูหน่อยนะคะ อยากให้คุณครู กิจกรรมนี้นะคะเนี่ยคุณครูผ่านเดี๋ยวคุณครูออกแล้วนะเอาใครดีนะ เอาใครดีนะคะ เอาคนเรียบร้อยคุณครูจะมีกระดาษเปล่าๆให้เด็กๆ1แผ่นนะคะ แล้วจะวางตรงนี้คุณครูจะเอาคนที่เรียบร้อยมา เอ๊ะเอาใครดีเอ่ย เอาใครดีเอ่ยเนี่ยทำอ่ะ นาดาออกมานะคะคุณครูก็มีเตรียมผ้าให้ด้วยนาดานั่งนาดามานั่งข้างนี้ลูก นั่งข้างนี้จะได้เห็น นาดามานั่งข้างนี้คุณครูก็จะมีสีน้ำให้เด็กๆใช่ไหมคะเอ๊ะจะทำยังไงนะคอยดูนะ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยนาดาชอบสีอะไรอ่ะ นาดาชอบสีอะไร สีแดงดึงแขนเสื้อขึ้น ดึงแขนเสื้อขึ้นลูกข้างนี้ด้วย ข้างนี้ แล้วข้างไหนข้างไหนข้างขวา เอาข้างที่ถนัด ก่อนเราจะเอาสองข้างเลยนะเอาสีแดงใช่ไหมเราก็ใช้พู่กันคนสีแล้วเราก็ อย่างนี้นะคะแต่ตอนที่ทำกิจกรรมเด็กๆต้องอะไรคะ ต้องทำเองเอาไปเช็ด หน้าได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
มันสกปรก
สกปรกคุณครูจะเตรียมผ้าเช็ดมือให้เด็กๆนะคะพอทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กต้องไปอะไรคะ
ไปส่งครู
ไปล้างมือก่อนนะคะเพราะว่ามือเด็กๆเป็นอะไรคะ
เพื่อน
เป็นสีใช่ไหมคะ นาดาพิมพ์กบลงลูก กบลง นะคะ ยกขึ้น เดี๋ยวกันนาดาจับมือไว้ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้ หนึ่งปีกแล้วนะคะ ดูนะดูนาดาทำนะคะนาดาเอามือมาอีกลูก ตอนที่เด็กๆไปปฏิบัติกิจกรรมเด็กๆต้องทำเองหมดเลยใช่ไหมคะคุณครูไม่ได้มาทาสีให้อย่างนี้นะทำได้ไหมลูก
ทำได้
ได้ไม่ได้คะ
ได้
ได้
ครับ
ไปนะคะทำไป เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคุณครูทำเอาให้ติดกันเนี่ยลูกเห็นไหมเห็นไหมคะ โอ้มันต้องคนละข้างลูกนาดาไว้ก่อน นาดาข้างนี้เช็ดมือลูก คุณครูลืมผีเสื้อมันกลับตัวไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนข้างนะคะ ได้แล้วนาดาพิมพ์ลงพิมพ์ตรงนี้ให้มันติดลูก ได้ไหมคะ ได้นะคะนาดาเช็ดมือคุณครูจะเตรียมผ้าเช็ดมือให้เด็กๆอย่างนี้นะคะ ดูซิว่าเราจะทำตรงไหนอีก อย่างนี้มันสวยหรือยังลูกสวยหรือยังคะอย่างเงี้ย
ยัง
สวยหรือยังคะ สวยแล้วเด็กๆก็ไปวาด พอแล้วนะคะนาดานาดาไหนๆมือก็เริ่มแล้วมา มาทำให้เพื่อนๆดูเนาะ เพื่อนๆอยากดูเดี๋ยวนาดาก็คว่ำตรงนี้นะคะลูกนะเอาสีอะไรนาดาสีอะไร สีน้ำเงิน ลอง เอาสีเหลืองลูก เอาอันนี้ช่วยหมุนหมุนมือลูก หมุนมือลูกหมุนกลับมือหมุนไม่ใช่เอามือนี้เดี๋ยว มือข้างนี้ก็ได้ เอาข้างนี้ โอ้เอากลับลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอาข้างนั้นมาเอาข้างนั้นมา คอยดูนะคอยดูผีเสื้อนาดานะ นาดาพิมพ์กลับนะคะพิมพ์แบบตะกี้นะคะลูกทำได้ไหมคะ ได้ไม่ได้ ได้ไหมคะลูกสาว ตอบเพื่อนเพื่อนไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ นาดาทำเอาหมุน เช็ดมือค่ะลูก เช็ดมือนาดานั่งลงนาดาจับผลงานอันนี้คือผลงานของนาดา พอได้อย่างนี้เด็กๆก็ต้องไปวาดตัวอะไรคะ
ตัวผีเสื้อ
ตัวอะไรคะ
ตัวผีเสื้อ
เสื้อ ผ่านไหมกิจกรรมนี้ผ่านไหม
ค่ะ
ผ่านเก่งมากปรบมือให้นาดาหน่อยค่ะ เก่งมากนาดาไปหาครูอุ้ยค่ะลูกครูอุ้ยเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมอะไรนะ สีน้ำแล้วจะเป็นอะไรนะลูก จะเป็นอะไรนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ อันเนี้ยลูกอันเนี้ยคืออะไร
ใบ ดิ
คืออะไรคะ
ปลาดิ
การประดิษฐ์วันนี้คุณครูมีงานประดิษฐ์ให้เด็กๆนะคะ1ชิ้นเราจะมาประดิษฐ์ นาฬิกาผีเสื้อนะคะซึ่งคุณครูเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆอย่างเงี้ย1ชุดนะคะจะเป็นผีเสื้อที่คุณครูไม่ได้ระบายแล้วก็กำไล1อันเพื่อจะเป็นสายนาฬิกานะคะคุณครูจะให้เด็กๆระบายผีเสื้อเนี่ยแจกให้สวยงามแบบคุณครู นะคะระบายออกมาอย่างเงี้ย ได้ไหมคะ
น้ำได้ค่ะ
ได้ เสร็จแล้วก็ คุณครูจะแจกอันนี้ให้คนละ1เส้นเพื่อเราจะมาทำ
นาฬิกา
นาฬิกาให้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเย็บติดให้ใครเสร็จแล้วเอาเส้นที่คุณครูตัดนะคะกระดาษที่คุณครูตัดมาให้คุณครูแล้วก็ผีเสื้อที่คุณครูแจกให้เด็กๆก็จะได้ นาฬิกาคนละ1อันนะคะ1เรียนนะคะใครทำเรียบร้อยใครทำสวยคุณครูจะให้เด็กๆเอากลับบ้านด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ไหนใครอยากได้ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนดีมากนะคะเด็กๆพร้อมที่จะทำงานหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะเรามา แบ่งกลุ่มกันก่อนนะคะ เราจะร้องเพลงอะไรดีนะแบ่งกลุ่มอะ ร้องบ่อยแล้วเอาเพลงลมเพลมพัดเปลี่ยนมั่งนะคะ เปลี่ยนลมเพลมพัดโบกสะบัด
จะโบกพัดผ่านพัดมาไวไว
เดี๋ยว
ลมเพ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลืมไป เราต้องแบ่งกลุ่มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่อยร้องเพลงใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าจะร้องเพลงอะไรนะแต่เติมเต็มบอกว่าจะร้องเพลงนกคู่กับท้องฟ้าคุณครูบอกว่าร้องบ่อยแล้วเปลี่ยนเป็นลมเพลมพัดมั่งแต่ก่อนที่เราร้องเราต้องแบ่งกลุ่มก่อนเอาคนที่เรียบร้อยที่สุดออกมาจับ ใครนะเกรซมาแจกลืมแจกนะใครเลือกนะไม่ต้องให้เลยนะลูกสาว ไปเลยเป็นแถวยาวเลยลูก จับไวๆลูก เดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นละ
ตรงนี้ตรงนี้ไปดูนี่
หมดเลยเหรอลูก หมดแล้วใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วร้องพร้อมกันลมเพ
ลมเพลมพัด
ลม ดังๆ
ลมพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร
คุณครูจะบอกให้ พัดคนที่ถือไม้ไอติมสี แดง
แดง
ลุกขึ้นเลยใครสีแดงอ่ะสีแดงแล้วมาเอามาให้คุณครูนะคะเอาไว้ๆเร็วๆลูกเร็วๆเอามาใส่กล่อง แล้ว เราเลือกกิจกรรมไปหนึ่งอย่างหนูจะทำอะไรกันคะ ไปด้วยกันนะอ้าว3 คน ยกไปทางตะกร้า แล้วเดินตามกันไป เดินไปเลยคุณครู ดูนะเอาคนที่เรียบร้อยเนาะครูอุ้ยครูยุ้ยใครไม่เรียบร้อยไม่เอาลมเพลม
ลมพัด
โบกสะบัดพัดมาไว
ไว
ลมเพลม
พัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร
คุณครูจะบอกให้ พัดคนที่ถือไม้ไอติมสี เหลือง สีเหลืองเอามาใส่ตักกล่องเลยค่ะ มาใส่เลยเดินแถวมาใส่ ใส่แล้วไปก่อน เราเลือกกิจกรรมไปสิคะนาดาไปสิ เอามาไททัน ไปแล้วเดินตามกันไป คนแรกเป็นคนเลือกนะคะร้องเสียงดังฟังชัดลมเพลม คุณครูจะบอกให้พัดคนที่ถือไม้ไอติมสีม่วง ใครถือสีม่วงคะสีม่วงเอามาใส่เลยลูกใครมาก่อนใส่เลยค่ะ เรียงด้วยใส่ เลือกกิจกรรมไปหนึ่งอย่าง ถือน้ำไปช่วยกันหิ้วถือน้ำไป เติมเต็มก็เอาอันนั้นไปเลยแล้วก็เดินตามกันไปลูก เหลือ4 คนแล้วนะ ลมเพลมพัด
ลมพัดมาไว ลมเพลมพัดอะไร
ลมเพลมพัดอะไร พัดคนที่ถือไม้ไอติมสี ฟ้า ใส่ในกอง แล้วดูซิจะทำกิจกรรมอะไรเลือกเลยคนที่ใส่คนแรกอ่ะไปนะคะไปตั้งใจทำกิจกรรมนะคะ